ขอให้
นี่คือบ่อ นี่บ่อบำบัด บ่อบำบัดนะครับ แล้ววันนี้เราจะดูดบ่อบำบัด
ต้องทิ้งไว้นี่
ตอนนี้กำลังดูดบ่อบำบัดอยู่ครับ
มาอยู่ยี่สิบปีก็ยังไม่เต็มเลยเนี่ย
เออแสดงมันแตก
สิบปีอ่ะบอกไอ้สิบเจ็ดปี
นี่มีแต่ไขมันนะเนี่ย
แล้วก็แม่งเอามารวมทุกอย่างเลย
ใช่
บ่อเดียว รวม อาจารย์ไขมัน
โครงการหลังจะเป็นแบบนี้ ล้านห้าล้านหกก็ได้แยก
อย่างนี้ถ้าวันนี้ผมไม่ดูดใช่ไหมครับไม่ดูดขึ้นมาเราใช้น้ำไปเรื่อยเราใช้ไปเรื่อยๆมันก็มันก็เต็มขึ้นมาเลย
ไม่เต็ม
ไม่เต็มมันจะมีมันมีท่อต่อออกไปอยู่ระบบระบบระบายอยู่มีตัวตัวระบายอยู่ครับ
เอามามีท่อ อ๋อผมผมนึกว่ามันต้องเดี๋ยวอันนี้เขา
ไอ้บานชุดหน้าหาถังไม่เจอนะ
นี่ครับเขาก็ ต่อ สายดูดส้วม เป็นบ่อเกอะครับบ่อดักไขมันบ่อน้ำทิ้ง ในหมู่บ้านครับ เขาจะดูดเอารถมาดูด นี่ครับ
กี่วันกี่เดือน เราจะเอายี่ห้อไหน
ผมโทรมีขายอยู่ใช่ไหม
ดีครับ
แล้วคุณเขียนให้ผมดิเขาเขาอันไหนนี่ว่าอะไรผมจะได้บอกเขา
ครับ
เอาเลยครับ
จุลินทรีย์
คุณเขียนให้ผมเลยนะครับ
เดี๋ยวดูหน่อย ต่อท่อสามนิ้ว ยิ่งดูดไปมากนะ ถังไม่ยุบก็จริงอะไรไม่จริงอ่ะ ถ้าไม่อุดไม่อะไรเนี่ย ยิ่งขี้สดแม่งยิ่งเหม็น ถึงได้บอกให้เขาซื้อจุลินทรีย์มาเติมไง
จุลินทรีย์นี่มันเป็นแบบเป็นขวดใช่ไหม น้ำ
แล้วแต่เราแบบน้ำก็ได้แบบผงก็ได้
เออ เขาเรียกว่าอะไรจุลินทรีย์เติมถัง
แล้วอ่าใช่
ถังบำบัดอะ
ถังบำบัด จุลินทรีย์น้ำดำที่เขาใส่แบบต้นไม้นั่นก็ได้
ครับ
ใส่หลายๆอย่างก็ดี
มันช่วยอะไรได้บ้างช่วยกลิ่นช่วยสีหรือว่าช่วยอะไร
มันก็ ทุกอย่างช่วยย่อยด้วยอะไรด้วย
เหรอ โอ้
ดับกลิ่นด้วยเพราะมันจะกินไง
ครับ
แล้วเราเชื่อมถังไม่ปิดไปบ้าง
อะไรนะ
เชื่อมถังปิดไปบ้างไหม ถังมีรูอีกไหม
อยู่ใต้ล่างปิดไม่ได้ มันยังอ้าอยู่
ก็เนี่ย เอา
อีกอีก
เอา
เรื่อยๆ
เอาท่ออากาศอ่ะ ยัดใส่รูนั้นนะแล้วเดินขึ้นหลังคา
เนี่ยมันปีตรงนั้นน่ะ ตรงที่ขูดเนี่ย
จะอุดใช่ไหม อุดไปยัง
เอ่อมันอุดไม่ได้ครับถังมันปี ถังอ่ะถังแตกมันมันแตก
แตกเลยเหรอ
อ่าเป็นเส้น แล้วเวลาน้ำมันเข้ามาปุ๊บมันก็จะทะลักออกมานี่ล้นออกมานี่
ใช้เชื่อมพลาสติกก็ได้ หัวเชื่อมพลาสติก
เชื่อไม่เป็น
ไม่ใช่เป่าร้อนมันมีมันมีไดเป่าร้อนแล้วก็มีเส้นแบบลวดเชื่อม
อ๋อ
ถ้าไม่งั้นนะนะ ใช้เหนียว ผสม เดินใหม่เลยเนี่ย
ท่านผู้ชม ที่ได้รับชมรับฟังไปนั้นก็เป็นการดูด บ่อเกอะครับดูดถังส้วมรถดูดส้วม ตามภาษาบ้านเราก็เรียกว่ารถดูดส้วม ให้ชมไปนิดๆหน่อยๆพอหอมปากหอมคอนะครับ ถ้าชมเยอะกว่านี้ก็เดี๋ยวกินข้าวกันไม่ลง ก็จะบอกเทคนิคการวิธีการดูดส้วมนะครับว่า ถ้าเกิดเป็นถังถังแซก ถังแซกที่เป็นพลาสติก หรือเป็นถังอะไรสักอย่างที่เป็นพลาสติกที่มัน ที่มันยุบยุบตัวได้ครับที่ฝังอยู่ใต้ดินเนี่ย ก็แนะนำ การดูดส้วม ให้ดูดครึ่งถังครับ ให้ดูดครึ่งถังหรือว่าให้ดูดให้มันเหลือน้ำเศษ เอ่ออย่าให้เลยเลยครึ่งถังหน่อยนึงก็ได้ครับ อย่าดูดน้ำหมดนะครับ เทคนิคดีๆนะครับถ้าว่าถ้าดูดน้ำหมดจากถัง มันจะทำให้ที่อยู่ข้างล่างอ่ะมันจะบีบถัง อย่างพื้นดินอ่ะพื้นทรายที่อยู่ข้างล่าง มันจะบีบถัง พอบีบถังถังเราก็จะยุบ ยุบเข้าไปซึ่งโอกาสที่มันจะพองออกเหมือนเดิมมันไม่มีนะครับท่านผู้ชม ถ้ามันยุบแล้วมันก็ยิ่งยุบไปเรื่อยๆยุบไปเรื่อยๆมันจะบีบไปเรื่อยๆจนกว่าถังเราจะไม่เหลือพื้นที่ที่จะเก็บ เศษอาหารหรือว่าเศษไขมันที่เราทำไว้ในสำหรับบ่อเกอะ บ่อเกอะบ่อ บำบัด นะครับ อย่าลืมนะครับเวลาดูดส้วมให้ดูด ครึ่งถังหรือเลยครึ่งถังหน่อยนึง ที่เป็นถังพลาสติกหรือถังถังแซก แต่ถ้าเป็นบ่อปูนบ่อซีเมนต์ที่เขาทำกันทั่วไป ท่านผู้ชมสามารถดูดได้หมดเลยครับให้เกลี้ยงให้เกลี้ยงเลยไม่ต้องให้เหลือเลยเพราะว่ามันเป็นบ่อปูน ยังไงมันไม่ยุบตัวอยู่แล้ว ดูดตามใจชอบเลยครับถ้าเป็นบ่อปูนนะครับแนะนำนะครับแต่ถ้าเป็นบ่อบ่อ พี วี ซี หรือถังถังแซกที่เป็นพลาสติกไฟเบอร์ พี วี ซี แนะนำเป็นอย่างยิ่งครับท่านผู้ชม ให้ดูด กากอย่างเดียวให้เหลือน้ำไว้ไม่มากก็น้อยครับอย่างน้อยให้ได้เลยครึ่งถังมาหน่อยนึงหรือว่าให้ได้ครึ่งถังยิ่งดีครับเพราะว่า น้ำตัวเนี้ยมันจะเบ่งมันจะไปบีบ ถังของเราไว้เพื่อหนึ่ง ไม่ให้มันลอยขึ้นมา ถามว่ามันลอยขึ้นมาได้ไหมมันก็โอกาสที่จะลอยขึ้นมาได้โดนนานไปมันจะค่อยขยับขยับก็เหมือนพื้นบ้านเราทรุด ทรุดลงไปเรื่อยๆนั่นคือมันหนักถังแซกเราเพราะเรา ข้างล่างถังแซกเราไม่ได้ตอกเข็ม แต่ถ้า เราเอาน้ำยังเต็มอยู่เราดูดแต่แต่กากไปแล้วแต่เราเรารีบเติมน้ำเข้าไปให้มันเต็มเหมือนเดิมหรือว่าให้ครึ่งถัง ระดับของการเบ่งของบีบของน้ำอ่ะมันจะยังคงที่อยู่ทำให้ถังเราอยู่คงที่ใช้ได้อีกนานครับไม่แตกไม่ปริรับรองครับรับประกันได้ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ที่ดีจากทีมงานช่างเล็กก็เอาเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากครับ ขอบคุณมากๆครับเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ